สมถภาวนาตอนที่สอง รูปาวจระฌานกุศลจิต ประกอบด้วยองค์ห้าคือ วิตก วิจาร ปีติ สุข เอกัคคตา แม้ว่ามีโสภณเจตสิกเกิดร่วมด้วย แต่องค์ประกอบที่ทำให้รูปาวจระปฐมฌานจิตเกิดนั้น ได้แก่เจตสิกห้าดวงนี้ ซึ่งเป็นปฏิปักษ์ต่อนิวรณธรรม คืออกุศลธรรมที่กุ้มรุมขัดขวางจิต ไม่ให้ดำเนินไปในทางสงบ นิวรณธรรมห้าคือ กามฉันทะนิวรณ์ ได้แก่ความยินดีพอใจในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ พยาปาทานิวรณ์ ได้แก่ความขุ่นเคืองใจ ถีนมิทธนิวรณ์ ได้แก่ความท้อถอย หดหู่ และความซบเซาง่วงเหงา อุทธัจจะกุกุจจานิวรณ์ ได้แก่ความฟุ้งซ่านและความรำคาญใจ วิจิกิจฉานิวรณ์ ได้แก่ความสงสัยไม่แน่ใจในสภาพธรรม และในเหตุและผลของสภาพธรรม องค์ฌานห้าเป็นปฏิปักษ์ต่อนิวรณธรรมห้า โดยวิตกกเจตสิกจดที่อารมณ์ซึ่งทำให้จิตสงบได้ และวิจารเจตสิกตามประคองอารมณ์ที่วิตกกเจตสิกจดลง ทำให้จิตไม่ฟุ้งซ่านไปสู่อารมณ์อื่น ปีติเจตสิกเป็นสภาพที่เอิบอิ่ม สุขเวทนาเพิ่มพูนยิ่งขึ้นตามความเอิบอิ่ม และเอกคตาที่องค์ฌานสี่อุปการะอุดหนุนแล้ว ตั้งมั่นคงในอารมณ์ โดยอาการของปฐมฌานที่ประกอบด้วยองค์ห้า องค์ฌานห้าเป็นปฏิปักษ์ต่อนิวรณธรรมห้าดังนี้ ข้อความเชิงอรรถ อภิธรรมมัทธวิภาวินี ปริเฉทที่สอง วิเคราะห์องค์ฌาน จบข้อความเชิงอรรถ หนึ่ง วิตกกะเจตสิก เป็นปฏิปักษ์ต่อถีนมิทธนิวรณ์ เพราะเมื่อวิตกกะเจตสิกตรึกถึงแต่อารมณ์ของสมถภาวนามากขึ้นเรื่อยๆ ความท้อถอย หดหู่ และความง่วงเหงาก็ย่อมเกิดไม่ได้ สอง วิจาระเจตสิก เป็นปฏิปักษ์ต่อวิจิกิจฉานิวรณ์ เมื่อวิจาระเจตสิก ประคองอารมณ์ตามวิตกกะเจตสิกที่จดลงในอารมณ์ของสมถภาวนาไปเรื่อยๆ ความสงสัยความไม่แน่ใจในสภาพธรรม และในเหตุผลของสภาพธรรมก็เกิดไม่ได้ สาม ปีติเจตสิก เป็นปฏิปักษ์ต่อพยาปาทานิวรณ์ เมื่อความสงบในอารมณ์ของสมถภาวนาเพิ่มขึ้น ปีติก็เอิบอิ่มในความสงบนั้นยิ่งขึ้น ทำให้ความพยาบาทขุ่นเคืองใจเกิดไม่ได้ในระหว่างนั้น สี่ สุข ในวงเล็บ โสมนัสเวทนา เป็นปฏิปักษ์ต่ออุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์ เมื่อกำลังเป็นสุขในอารมณ์ของสมถภาวนาอยู่ ความเดือดร้อนใจ กังวลใจ และความฟุ้งซ่านในอารมณ์อื่นก็เกิดไม่ได้ เพราะกำลังเป็นสุขในสมถะอารมณ์ในขณะนั้น ห้า เอกคตาเจตสิก เป็นปฏิปักษ์ต่อกามฉันทนิวรณ์ เพราะเมื่อสมาธิตั้งมั่นในอารมณ์ของสมถภาวนาแล้ว ก็ไม่ยินดีในกามอารมณ์ใดๆ รูปาวจรปฐมฌานกุศลจิต เป็นอัปปนาสมาธิที่แนบแน่นในอารมณ์ด้วยองค์ฌานห้า ฉะนั้นถึงแม้ว่ารูปาวจรฌานกุศลจะเกิดขึ้นครั้งแรกเพียงขณะเดียว เมื่อภวังคจิตเกิดขั้นหลายขณะดับไปแล้ว มโนทวารวิถีจิตก็เกิดสืบต่อโดยมโนทวาราวัชนะจิตเกิดขึ้นลำพึงถึงองค์ของฌานหนึ่งขณะแล้วก็ดับไป แล้วมหากุศลญาณสัมปยุตตจิต ก็พิจารณาองค์ฌานนั้นเจ็ดขณะ แล้วภวังคจิตก็เกิดขั้น มโนทวารวิถีจิตเกิดขึ้น พิจารณาองค์ของฌานทีละองค์ทีละวาระ ขณะที่มโนทวารวิถีจิตเกิดขึ้น พิจารณาองค์ฌานแต่ละองค์แต่ละวาระนั้น เป็นปัจเจเวคขณะวิถี ซึ่งต้องเกิดต่อจากฌานวิถีทุกครั้ง ปัญญาของผู้บรรลุรูปาวจรฌานกุศลจิต จึงรู้ความต่างกันขององค์ฌานทั้งห้า คือ รู้ความต่างกันของวิตกะเจตสิก และวิจารเจตสิก รู้ความต่างกันของปีติเจตสิกและสุข ในวงเล็บโสมนัสเวทนาเจตสิก และรู้ลักษณะของเอกคตาเจตสิกที่เป็นอัปปนาสมาธิ ผู้เจริญสมถภาวนาต้องมีสติสัมปชัญญะอย่างปกติ และรู้ลักษณะของจิตที่เป็นกุศลและอกุศลที่เกิดสลับกัน และแทรกขั้นอย่างรวดเร็วได้ถูกต้อง มิฉะนั้นก็จะเข้าใจผิดว่าโลภะมูลจิตที่เกิดร่วมกับโสมนัสเวทนา เป็นความสงบและเป็นกุศล ผู้เจริญสมถภาวนาไม่มีอาการผิดปกติใดๆเลย เพราะการเจริญสมถภาวนาเป็นการเจริญกุศลทางใจ ซึ่งเมื่อจิตสงบแล้วก็ปรากฏแต่นิมิตของอารมณ์ที่ทำให้จิตน้อมเป็นกุศลมั่นคงยิ่งขึ้น เช่น ผู้ที่เจริญอาโปกสิณก็มีนิมิตของอาโปกสิณเป็นอารมณ์ จะไม่เห็นนรกสวรรค์ เหตุการณ์เรื่องราวต่างๆเลย ขณะที่ทำสมาธิแล้วเห็นภาพต่างๆขณะนั้นไม่ใช่สมถภาวนา การเจริญสมถภาวนาต้องเป็นมหากุศลญาณสัมปยุตตจิต ซึ่งสงบ เพราะระลึกอารมณ์ของสมถภาวนาอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งในสี่สิบอารมณ์ แม้โลภะมูลจิตหรือมหากุศลญาณวิปยุตตจิต จะมีอารมณ์หนึ่งอารมณ์ใดในสี่สิบอารมณ์ก็ไม่ใช่สมถภาวนา เช่นเด็กหรือผู้ใหญ่ที่ท่องพุทโธ โดยไม่ได้ระลึกถึงพระพุทธคุณประการต่างๆ ก็ไม่ใช่มหากุศลญาณสัมปยุตตจิต ผู้ที่เห็นซากศพและตกใจกลัว ก็เป็นโทสะมูลจิต ไม่ใช่มหากุศลญาณสัมปยุต ผู้ที่พยายามจดจ้องที่ลมหายใจ โดยไม่รู้ว่าเพราะอะไรจิตจึงจะสงบได้ ก็ไม่ใช่มหากุศลญาณสัมปยุต กสิณอื่นๆและอารมณ์อื่นๆของสมถภาวนานั้น มหากุศลญาณสัมปยุตตจิต ต้องพิจารณาโดยถูกต้องจิตจึงสงบได้โดยนัยยะเดียวกับการเจริญปฐวีกสิณ เมื่อผู้บรรลุปฐมฌานกุศล เห็นโทษของวิตกกเจตสิกซึ่งเป็นเจตสิกที่จดในอารมณ์ว่า ปกติย่อมจดในอารมณ์ที่เป็นกามอารมณ์ คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ จึงยังใกล้ชิดต่ออกุศลธรรมทั้งหลาย ถ้าสามารถให้ฌานจิตนั้นปราศจากวิตกกเจตสิกให้มีแต่วิจารเจตสิก ปีติสุขเอกคตาก็ย่อมสงบประณีตกว่าจึงเพียรระลึกถึงอารมณ์ของปฐมฌานกุศลที่บรรลุแล้ว และพยายามประคองให้จิตสงบมั่นคงที่อารมณ์ของปฐมฌาน โดยไม่ให้วิตกกเจตสิกจ้องจดในอารมณ์นั้นเลย ซึ่งจะสำเร็จได้เมื่อถึงพร้อมด้วยวสีห้าคือ ความชำนาญแคล่วคล่องในฌานห้าประการก่อนวสีห้าคือ ข้อความเชิงอรรถ ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรคมหาวรรคญาณกถาข้อสองร้อยยี่สิบห้า จบข้อความเชิงอรรถ หนึ่ง อาวัชนะวสี ความชำนาญในการนึกถึงปฐมฌานได้ณสถานที่และขณะตามที่ปรารถนา สอง สัมมาปัจฉนวสี ความชำนาญในการเข้าฌาน คือให้ฌานจิตเกิดได้ณสถานที่และขณะตามที่ปรารถนา สาม อธิฐานวสี ความชำนาญในการให้ฌานจิตเกิดดับสืบต่อนานมากน้อยณสถานที่และขณะตามที่ปรารถนา สี่ อุทานวสี ความชำนาญในการออกจากฌานได้ณสถานที่และขณะตามที่ปรารถนา ห้า ปัจจเวกขณวสี ค ความชำนาญในการนึกถึงองค์ฌานแต่ละองค์ได้ ณ สถานที่และขณะตามที่ปรารถนา การที่จะบรรลุฌานจิตขั้นสูงขึ้นไปได้นั้น ต้องเห็นโทษขององค์ฌานขั้นต้นๆ แล้วละองค์ฌานได้ตามลำดับคือ ทุติยฌาน ละวิตก จึงประกอบด้วยองค์ฌานสี่ คือ วิจาร ปีติ สุข เอกัคคตา ตติยฌาน ละวิจาร จึงประกอบด้วยองค์ฌานสาม คือ ปีติ สุข เอกัคคตา จตุตถฌาน ละปีติ จึงประกอบด้วยองค์ฌานสอง คือ สุข เอกัคคตา ปัญจมฌาน ละสุข จึงประกอบด้วยองค์ฌานสอง คือ อุเบกขา เอกัคคตา การละองค์ฌานไปทีละองค์นั้น เป็นฌานโดยปัญจกนัย คือโดยนัยยะของฌานห้า สำหรับผู้ที่ปัญญาสามารถละวิตกและวิจารได้พร้อมกันนั้น เป็นฌานโดยจตุกนัย คือโดยนัยยะของฌานสี่ดังนี้ ทุติยฌาน ละวิตกวิจารจึงประกอบด้วยองค์ฌานสาม คือ ปีติ สุข เอกัคคตา ตติยฌาน ละปิติ จึงประกอบด้วยองค์ฌานสอง คือสุข เอกัคคตา จตุตถฌาน ละสุข จึงประกอบด้วยองค์ฌานสอง คือ อุเบกขา เอกัคคตา ทุติยฌานโดยจตุกนัยก็คือ ตติยฌานโดยปัญจกนัย ตติยฌานโดยจตุกนัย คือ จตุตถฌานโดยปัญจกนัย จตุตถฌานโดยจตุกนัยก็คือ ปัญจมฌานโดยปัญจกนัย ถ้าขาดวสีแล้ว การละองค์ฌานขั้นต้นๆ เพื่อบรรลุฌานขั้นสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็เป็นไปไม่ได้เลย เมื่อฌานนวิถีจิตดับแล้ว ปัจจเวกขณะวิถีต้องเกิดต่อทุกครั้ง การระงับกิเลสด้วยการเจริญสมถภาวนา ไม่ใช่การดับกิเลสเป็นสมุจเฉท ฉะนั้น ฌานจิตจึงเสื่อม คือเกิดช้า ไม่ชำนาญคล่องแคล่วเหมือนเดิม หรืออาจจะไม่เกิดอีกเลยก็ได้ ฉะนั้น ที่ฌานจิตจะเกิดได้คล่องแคล่ว จึงต้องมีวสีทุกๆฌานอยู่เสมอ ในวงเล็บ ความละเอียดมีในวิสุทธิมรรค อารมณ์ของสมถภาวนาสี่สิบอารมณ์นั้น บางอารมณ์จิตก็สงบได้ไม่ถึงอุปจารสมาธิ บางอารมณ์จิตก็สงบได้ถึงอุปจารสมาธิ บางอารมณ์จิตก็สงบได้ถึงปฐมฌานเท่านั้น บางอารมณ์ก็สงบได้ถึงจตุตถฌานโดยปัญจกนัย บางอารมณ์ก็สงบได้ถึงปัญจมฌาน และบางอารมณ์ก็เป็นอารมณ์เฉพาะปัญจมฌานเท่านั้น ดังนี้คือ อนุสติหก ได้แก่พุทธานุสติหนึ่ง ธัมมานุสติหนึ่ง สังฆานุสติหนึ่ง จาคานุสติหนึ่ง ศีลานุสติหนึ่ง เทวตานุสติหนึ่ง ผู้ที่ไม่ใช่พระอริยบุคคล ระลึกถึงอนุสติหกนี้ จิตสงบได้ไม่ถึงอุปจารสมาธิ สำหรับพระอริยบุคคลนั้น อาจสงบได้ถึงอุปจารสมาธิเท่านั้น ไม่ถึงอัปปนาสมาธิ อนุสติสองคือ อุปมานุสติ การระลึกถึงพระนิพพาน และมรณานุสติ การระลึกถึงความตายนั้น มรณานุสติสงบได้ถึงอุปจารสมาธิเท่านั้น แต่อุปสมานุสติสงบได้ถึงอุปจารสมาธิ เฉพาะผู้ที่เป็นพระอริยบุคคลเท่านั้น อาหาเรปฏิกูลสัญญาหนึ่ง คือการระลึกถึงความปฏิกูลของอาหาร จิตสงบได้ถึงอุปจารสมาธิ จตุธาตุววัฏฐานหนึ่ง คือการระลึกถึงธาตุดินน้ำไฟลมที่กาย จิตสงบได้ถึงอุปจารสมาธิ อสุภสิบ คือการระลึกถึงสภาพของซากศพสิบอย่าง จิตสงบได้ถึงปฐมฌาน กายคตาสติ ในวงเล็บอนุสติหนึ่ง คือการระลึกถึงความไม่น่าใคร่ของส่วนต่างๆ คืออาการสามสิบสองของกายแต่ละส่วน เช่น ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เป็นต้น จิตสามารถสงบได้ถึงปฐมฌาน อานาปานสติ ในวงเล็บอนุสติหนึ่ง การระลึกถึงลมหายใจ จิตสงบได้ถึงปัญจมฌาน กสิณสิบ จิตสงบได้ถึงปัญจมฌาน พรหมวิหารสาม คือ เมตตาหนึ่ง กรุณาหนึ่ง มุทิตาหนึ่ง จิตสงบได้ถึงจตุตถฌาน โดยปัญจกนัย ในวงเล็บ ตติยฌานโดยจตุกนัย พรหมวิหารหนึ่ง คือ อุเบกขาพรหมวิหาร เมื่อจิตสงบจากพรหมวิหารสาม ถึงจตุตถฌานแล้ว จึงเจริญอุเบกขาพรหมวิหารต่อไปได้ ในบรรดาพรหมวิหารสี่ อุเบกขาพรหมวิหารจึงเป็นอารมณ์ของเฉพาะปัญจมฌานฌานเดียวเท่านั้น อรูปฌานสี่คือปัญจมฌานที่ไม่มีรูปเป็นอารมณ์ ผู้ที่จะเจริญอรูปฌานได้นั้น ต้องบรรลุรูปปัญจมฌานก่อน เมื่อเห็นโทษของรูปปัญจมฌานว่า ถึงแม้จะเป็นรูปฌานขั้นสูงสุด คือ ขั้นรูปปัญจมฌานก็จริง แต่เมื่อยังมีรูปเป็นอารมณ์อยู่ก็ยังใกล้ชิดหวั่นไหวต่อการที่จะน้อมไปสู่รูปที่เป็นกามอารมณ์ได้ง่าย ควรที่จะเพิกรูปที่เป็นอารมณ์ แล้วน้อมจิตไปสู่อารมณ์ที่ไม่ใช่รูป ซึ่งสงบประณีตกว่ารูป เมื่อเพิกรูปและระลึกถึงความไม่มีที่สุดของอรูปเป็นอารมณ์ จนอัปปนาสมาธิเกิด ก็เป็นอรูปฌานกุศล โดยวิถีจิตเกิดดับสืบต่อกันทางมโนทวาร เช่นเดียวกับฌานวิถี และต้องประกอบด้วยวสีห้า จึงจะบรรลุถึงอรูปฌานขั้นสูงขึ้นสูงขึ้นได้ อรูปฌานมีสี่ขั้น เป็นปัญจมฌานทั้งสี่ขั้น แต่ต่างกันที่อารมณ์ละเอียดขึ้นเป็นลำดับขั้นคือ อรูปฌานที่หนึ่ง อากาสานัญจายตนะฌานจิต มีอากาศซึ่งไม่มีที่สุดเป็นอารมณ์ อรูปฌานที่สอง วิญญาณัญจายตนะฌานจิต มีอากาสานัญจายตนะจิตเป็นอารมณ์ เพราะพิจารณาเห็นว่า อากาศซึ่งไม่มีที่สุดเป็นอารมณ์นั้น ก็ยังไม่ละเอียดประณีตเท่ากับ อากาสานัญจายตนะจิต ซึ่งมีอากาศที่ไม่มีที่สุดเป็นอารมณ์ ฉะนั้นจึงล่วงอากาศที่ไม่มีที่สุดเป็นอารมณ์ แล้วน้อมไปสู่อากาสานัญจายตนะจิตเป็นอารมณ์ จนอัปปนาสมาธิเกิดขึ้น เป็นอรูปฌานที่สอง คือ วิญญาณัญจายตนะฌานจิต ซึ่งเป็นอรูปฌานจิตที่มีวิญญาณ คืออากาสานัญจายตนะจิตเป็นอารมณ์ อรูปฌานที่สาม อากินจัญญายตนะฌานจิต มีภาวะที่ไม่มีอะไรเป็นอารมณ์ เพราะเป็นภาวะที่ไม่มีอากาสานัญจายตนะจิตเป็นอารมณ์แล้ว เมื่อพิจารณาเห็นว่า เมื่อยังมีอากาสานัญจายตนะจิตเป็นอารมณ์อยู่ ก็ยังไม่สงบ ไม่ละเอียดประณีตเท่ากับไม่มีอะไรเลยเป็นอารมณ์ จึงล่วงอากาสานัญจายตนะจิตซึ่งเป็นอารมณ์ และน้อมไปสู่ภาวะที่ไม่มีอากาสานัญจายตนะจิตเป็นอารมณ์ จนอัปปนาสมาธิเกิดขึ้น เป็นอรูปฌานที่สาม คือ อากินจัญญายตนะฌานจิต มีภาวะที่ไม่มีอะไรเลยเป็นอารมณ์ เพราะไม่มีอากาสานัญจายตนะจิตเป็นอารมณ์ อรูปฌานที่สี่ เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานจิต มีอากินจัญญายตนะฌานจิตเป็นอารมณ์ เมื่อพิจารณาเห็นว่า อากินจัญญายตนะฌานจิต ซึ่งมีภาวะที่ไม่มีอะไรเลยเป็นอารมณ์นั้น เป็นสภาวะที่ละเอียดมาก จึงน้อมไปสู่ภาวะของอากินจัญญายตนะจิตที่ละเอียดนั้น จนอัปปนาสมาธิจิตเกิดขึ้น เป็นอรูปฌานที่สี่คือ เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานจิต เป็นสภาพที่สัญญาพร้อมทั้งสัมปยุตตธรรมทั้งหลายที่เกิดร่วมกันนั้นละเอียด จนกล่าวไม่ได้ว่ามีหรือไม่มี เพราะไม่ได้กระทำกิจของสัมปยุตตธรรมทั้งหลายอย่างเต็มที่ จึงกล่าวไม่ได้ว่ามีหรือไม่มีสัมปยุตตธรรมนั้นๆ อรูปฌานที่สี่จึงชื่อว่า เนวสัญญานาสัญญายตนะ คือ มีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ การเจริญสมถภาวนาจนจิตสงบจากอกุศลธรรมทั้งหลาย ถึงขั้นอรูปฌานนั้นเป็นจิตที่มีกำลัง สามารถฝึกให้เป็นประโยชน์ตามความประสงค์ได้ เช่น ระลึกชาติได้ อธิษฐานให้เกิดทิพจักขุเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ไกล หรือมีสิ่งกำบังได้ อธิษฐานให้เกิดโสตทิพย์ ได้ยินเสียงต่างๆ ทั้งที่ใกล้ที่ไกลได้ กระทำอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ เช่น เดินบนน้ำ ไปในดิน เหาะไปในอากาศ และเนรมิตสิ่งต่างๆได้ เป็นต้น แต่การจะฝึกอบรมให้เกิดคุณวิเศษแต่ละอย่างนี้ จะต้องเป็นผู้สามารถในกสิณทุกกสิณ และฌานสมาบัติทั้งแปด ในวงเล็บรูปฌานสี่ โดยจตุกนัย และอรูปฌานสี่ อย่างยอดเยี่ยม และต้องฝึกจิตโดยอาการสิบสี่ คือ ข้อความเชิงอรรถ วิสุทธิมรรค สมาธินิเทศ อิทธิวิธนิเทศ จบข้อความเชิงอรรถ หนึ่ง กสิณานุโลมโต เข้าฌานตามลำดับกสิณ สอง กสิณปฏิโลมโต เข้าฌานย้อนกสิณ สาม กสิณานุโลมปฏิโลมโต เข้าฌานตามลำดับกสิณแล้วย้อนกสิณ สี่ ฌานานุโลมโต เข้าฌานตามลำดับฌาน ตั้งแต่ปฐมฌานถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ห้า ฌานะปฏิโลมโต เข้าฌานโดยย้อนฌานตามลำดับ ตั้งแต่เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานถึงปฐมฌาน หก ฌานานุโลมปฏิโลมโต เข้าฌานตามลำดับฌาน แล้วย้อนฌานตามลำดับ เจ็ด ฌานานุกันตะกโต เข้าฌานโดยข้ามฌาน แต่ไม่ข้ามกสิณ แปด กสินุกันตะกโต เข้าฌานโดยข้ามกสิณแต่ไม่ข้ามฌาน เก้า ฌานกสินุกันตะกโต เข้าฌานโดยข้ามฌานและข้ามกสิณ สิบ อังคสังกันติโต เข้าฌานโดยก้าวล่วงองค์ สิบเอ็ด อารัมมณสังกันติโต เข้าฌานโดยก้าวล่วงอารมณ์ สิบสอง อังคารัมมณสังกันติโต เข้าฌานโดยก้าวล่วงทั้งองค์และทั้งอารมณ์ สิบสาม อังคะบวัฏฐาปนโต เข้าฌานโดยกำหนดองค์ของฌานแต่ละฌาน สิบสี่ อารัมมณบวัฏฐาปนโต เข้าฌานโดยกำหนดอารมณ์ของฌานแต่ละฌาน การกระทำใดๆ หรือพฤติกรรมใดๆ ที่ดูคล้ายคุณวิเศษทั้งหลายนั้น หาใช่คุณวิเศษที่แท้จริงไม่ เมื่อเหตุไม่สมควรแก่ผล ข้อความในวิสุทธิมรรคแสดงว่า ผู้เริ่มบำเพ็ญเพียรยังไม่ได้ฝึกจิตด้วยอาการสิบสี่เหล่านี้ จากยังอิทธิฤทธิ์ต่างๆให้สำเร็จได้นั้น ไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้เลย แม้ในการบริกรรมกสิณ คือการเริ่มบำเพ็ญสมถภาวนานั้น ในร้อยคนหรือในพันคน ย่อมสามารถจะกระทำได้สำเร็จเพียงคนเดียว และเมื่อเจริญสมถภาวนา คือบริกรรมกสิณไปแล้ว ที่อุคหนิมิตจะเกิดได้ในร้อยคนหรือพันคนนั้น ย่อมสามารถเพียงคนเดียว เมื่ออุคหนิมิตเกิดแล้ว การรักษานิมิตไว้ และการประคับประคองจิตให้สงบมั่นคงขึ้น จนปฏิภาคนิมิตเกิดแล้ว บรรลุอัปปนาสมาธินั้น ในร้อยคนหรือพันคน ย่อมสามารถเพียงคนเดียว ในบรรดาผู้ที่บรรลุฌานสมาบัติแปดแล้วนั้น ในร้อยคนพันคน จะฝึกจิตโดยอาการสิบสี่นี้ได้เพียงคนเดียว ในบรรดาผู้ที่ฝึกจิตโดยอาการสิบสี่ได้แล้ว ในร้อยคนหรือพันคน จะสามารถแสดงฤทธิ์ได้เพียงคนเดียว และในบรรดาผู้แสดงฤทธิ์ได้ร้อยคนหรือพันคนนั้น ผู้ที่จะแสดงฤทธิ์ได้อย่างฉับพลัน ก็จะสามารถสักคนเดียว แม้ในเรื่องการระลึกชาติก็ในยะเดียวกัน ใครเลยจะได้อุปจารสมาธิ เมื่อไม่ใช่จิตที่สงบ ด้วยมหากุศลญาณสัมปยุต ใครเลยจะได้อัปปนาสมาธิซึ่งเป็นปฐมฌาน ใครเลยจะได้ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน ปัญจมฌาน และอรูปฌาน ใครเลยจะฝึกอบรมระลึกชาติ โดยฝึกระลึกย้อนจากขณะนี้ไปทุกๆขณะ จนถึงเช้าวันนี้ ถอยไปจนถึงค่ำคืนวันก่อน เช้าวันก่อน ค่อยๆระลึกถอยไปถอยไป ด้วยจิตที่สงบมั่นคงจนถึงปฏิสนธิ แล้วจึงจะถึงขณะสุดท้าย วันสุดท้ายของชาติก่อน แล้วจึงถอยไปถอยไปตามลำดับ ด้วยกำลังของฌานจิต ที่ฝึกอบรมให้คล่องแคล่วเป็นกำลัง เมื่ออธิษฐานให้มหากุศลญาณสัมปยุตตจิต เกิดระลึกได้สำเร็จจากขณะหนึ่ง แล้วถอยไปอีกขณะหนึ่งขณะหนึ่ง ผู้ที่ศึกษาเข้าใจเหตุและผลของคุณวิเศษทั้งหลายโดยละเอียด จึงรู้ได้ว่า พฤติการใดเป็นคุณวิเศษที่แท้จริง และพฤติการใดไม่ใช่คุณวิเศษที่แท้จริง การเจริญสมถภาวนาไม่ใช่การดับกิเลสเป็นสมุจเฉท เพราะไม่ใช่การประจักษ์ลักษณะของสภาพธรรมตามปกติตามความเป็นจริง เมื่อฌานจิตไม่เสื่อม และฌานวิถีจิตเกิดก่อนจุติจิต เป็นกรรมปัจจัย ให้ฌานวิบากจิตปฏิสนธิในพรหมภูมิขั้นต่างๆ แต่เมื่อหมดอายุของพรหมภูมินั้นๆแล้ว ก็ต้องกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้อีก คือยินดีพอใจติดข้องในตัวตน ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ การเคยเจริญสมถภาวนาสะสมมาบ้างในชาติก่อนๆในสังสารวัฏ อาจจะทำให้บางท่านมีลางสังหรณ์เป็นต้น ส่วนผู้ที่ทำสมาธิแล้วเห็นสิ่งต่างๆ เห็นเหตุการณ์ต่างๆนั้น เมื่อไม่ใช่การอบรมเจริญสมถภาวนา ด้วยมหากุศลญาณสัมปยุตตจิต ที่สงบแนบแน่นมั่นคง ในอารมณ์ตามลำดับ จนเป็นฌานจิตขั้นต่างๆ ซึ่งย่อมจะเป็นไปได้ยากยิ่งนั้น ก็ไม่ใช่คุณวิเศษที่เป็นอุตริมนุสธรรม คือธรรมะที่ยิ่งกว่าปกติของมนุษย์ทั้งหลาย ฉะนั้น เมื่อทำสมาธิแล้วเห็นสิ่งต่างๆบ้าง เห็นเหตุการณ์ต่างๆเป็นต้นนั้น จึงเป็นผลเล็กๆน้อยๆ ผิดบ้างถูกบ้าง ของสมาธิ ซึ่งไม่ใช่การเจริญสมถภาวนา การเจริญสมถภาวนาที่จะบรรลุถึงแม้อุปจารสมาธิก็แสนยาก เพราะปกติเมื่ออารมณ์ใดกระทบตาหู จมูก ลิ้น กายใจ ก็ย่อมคล้อยตามอารมณ์นั้นด้วยโลภะบ้าง โทสะบ้าง โมหะบ้าง กุศลที่เป็นไปในทานบ้าง ในศีลบ้าง ในภาวนาบ้างนั้น ในวันหนึ่งหนึ่ง มีเป็นส่วนน้อยมาก เมื่อเทียบกับอกุศลที่เกิดขึ้นรวดเร็วเป็นประจำ ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ และการเจริญสมถภาวนานั้นก็ดับกิเลสไม่ได้ เมื่อกิเลสเกิดขึ้นครอบงำจิตใจขณะใด สมถภาวนาที่เพียรอบรมมาจนถึงขั้นสามารถแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆได้นั้น ก็เสื่อมหมดสิ้นไป ก่อนการตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาค ก็มีผู้บำเพ็ญเพียรเจริญสมถภาวนา จนบรรลุถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน และฝึกอบรมจิต จนอธิษฐานให้มีตาทิพย์หูทิพย์ ระลึกชาติได้ และสามารถกระทำอิทธิปาฏิหาริย์ได้ แต่แม้กระนั้น ท่านเหล่านั้นก็ยังไม่สามารถรู้แจ้งอริยสัจธรรม เมื่อไม่ได้อบรมเจริญเหตุ คือวิปัสสนาภาวนา จนสมบูรณ์ที่จะเป็นปัจจัยให้รู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ และบางท่านก็ยังเห็นผิดยึดมั่นในการปฏิบัติ ซึ่งไม่ใช่หนทางให้รู้แจ้งอริยสัจธรรม แม้เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้และทรงแสดงพระธรรมแล้ว ผู้รู้แจ้งอริยสัจธรรม ถึงความเป็นพระอริยสาวก ที่ไม่บรรลุฌานจิต ก็มีมากกว่าพระอริยสาวก ผู้รู้แจ้งอริยสัจธรรม พร้อมด้วยองค์ของฌานขั้นต่างๆ ข้อความเชิงอรรถ สังยุตตนิกาย สคาถวรรค วังคีสะสังยุต ปวารณาสูตร ข้อ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า จบข้อความเชิงอรรถ ทั้งนี้ย่อมแสดงให้เห็นว่าการเจริญสมถภาวนาที่ถูกต้องนั้น เป็นสิ่งกระทำได้ยากเพียงใด สมถภาวนาจบ